อย่ามัวแต่คิดคิดคิดแค่ให้ฉันคิดก็
เออ นี่ พี่จะให้น้ำชาทำอะไรเหรอครับ
เอ๊ะจะให้ทำอะไรดีนะ
ให้ไปขอพี่ตะวันเป็นแฟนดีไหมนะ
อุ้ยแก ฉันเขินอะ
เขินจริง
เออ ไม่ดีมั้งครับ
ดีสิ
ดีสิน้องทำไมโอ้
ใช่ ว้าย นั่นมันคินนี่
อ๋อหล่อ หล่อที่สุดแก ฉันรู้แล้ว น้องชา ยังอยากได้ลายเซ็นพี่อยู่ไหมจ๊ะ
อยากได้ครับ
งั้นไปกอดพี่คินแรงๆแล้วรีบมาเอาลายเซ็นที่พี่เลยนะจ๊ะ
ว้ายเลิศไปเลยค่ะคุณน้อง
ไปเร็วถ้าอยากได้ก็ต้องทำขอกอดแรงๆแล้วมารับลายเซ็นที่พี่เลยนะจ๊ะ
ไว้ สองแก้วแล้วนะวันนี้
พี่คิน
ตื่นเลยตื่นขึ้นมา
พี่คินครับ
อาจจะมีเบอร์
พี่คินครับ
มีอะไร
คือ
มีอะไรก็พูดมาสิ
ผมอยากได้ลายเซ็นรุ่นพี่ แล้ว พี่เขาบอกว่า ให้ผมมา ให้ผมมากอดพี่คินครับ
ทำเป็นเล่นไปจัดแม่ง นี่มึง
ขอโทษครับ
น้องเขาชอบมึงวะเนี่ย
มึงนี่เขิมจริงๆเลยเล่นเชี่ยอะไรพวกมึงเนี่ย
คัด นับสิบได้ยินไหมคะเดี๋ยวตอนที่ดันแขนเอ๋ยอะพี่ขอเล่นช้าๆกว่านี้หน่อยนะแบบว่าค่อยๆเล่นนะคะไม่ต้องรีบส่วนเอ๋ยตอนที่เข้าไปก่อนนับสิบอะพี่ขอแบบโน้มตัวเข้าไปก่อนเลยนะคะอ่ะโอเคนะอ่ะเอาใหม่อีกทีนึงมา
เดี๋ยวทุกคนเอาใหม่นะครับเดี๋ยวนักแสดงกลับเข้าเซตได้เลยครับเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม นักแสดงพร้อมแล้วนะครับ sound กล้อง and action
อ้าวจีน
โอ้โห ดูดีเชียวนะมึงวันเนี้ย
กูอยากลองเป็นลุคดูบ้างว่ะ เป็นไงบ้างวะ
หล่อแล้ว แบบเนี้ยหนุ่มๆมองกันตาเป็นมันแน่นอนอ่ะ
หนุ่มๆพ่อมึงดี โห สรุปที่เพื่อนๆวันนั้นอ่ะเป็นวันเสาร์3 ทุ่มที่โรงแรมแอลนะมึง
อ๋อโรงแรมแอลเหรอ งั้นกูว่ากูขับรถไปดีกว่า
งั้นดีเลยขากลับได้แวะส่งกูด้วย ว่าแต่สิบช่วงนี้มันติดมึงมากเลยนะ ไปไหนมาไหนก็ถามหามึงตลอดเลยอะ
ไม่จริงอ่ะ ติดบ้าติดบออะไร
แต่มึงก็ให้มันอยู่ห้องด้วยได้ไม่ติดอะไรนี่ ขนาดนี้แล้ว มึงก็ให้นับสิบอยู่กับมึงไปเลยดิ
ไม่สนิทอะไรทั้งนั้นแหละ อีกอย่างนะนี่มึงเหลือเวลาแค่1 อาทิตย์เท่านั้น ช่วยมารับเด็กมึงกลับไปด้วยนะครับ
มึงไม่สนิทจริงเหรอครับ
เออ จริง เอ้า มึง
อยู่กับคุณจีนมาตั้งนานเนี่ย เพิ่งเคยเห็นคุณจีนมาร์กหน้า
อ๋อ กูเจอในตู้เย็นอะ ของมึงฮะ กูจำหน้ามึงเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นี่
จำได้ด้วยเหรอครับ
อืม เนี่ย เดี๋ยวกูจะมีกินเลี้ยงกับเพื่อนเก่าสมัยมหาลัยอะ เดี๋ยวแม่งจะหาว่ากูยิ่งแก่ยิ่งโทรมยิ่งช่วงนี้นอนน้อยๆอยู่ด้วย ก็เลย ขอนะ
นี่นอนมานานหรือยังครับ
อืม น่ามีครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง
น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ
เออ เวลานี้ก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะ นี่ก็จะเดือนแล้วอะ
คุณจีนอยากพูดอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่า
งั้น ผมถามอะไรคุณจีนหน่อยได้ไหม
หืม อะไรอ่ะ
คุณจีนรู้สึกยังไงอ่ะหลังจากที่ผมย้ายมาอยู่ด้วย
ก็ดีนะ
แค่นั้นเหรอครับ
แล้วมึงจะเอาแค่ไหนอะ โอ้โห อยู่กับมึงนี่คือดีสุดๆอะ แม่บงแม่บ้านคือไม่ต้องจ้างเลย ยอด พอใจไหม
คุณจีนเนี่ย น่ารัก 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 น่ารัก
นี่ โอ้ยเชี่ย
ก็คุณจีนน่ารักนี่ครับ อันตรายนะครับระวังหน่อย
เฮ้ย
ว่าแต่สิบช่วงนี้มันติดมึงมากเลยนะ ไปไหนมาไหนก็ถามหามึงตลอดเลยอะ
เอ๋ยอิจฉาพี่จีนจังดูเหมือน นับสิบเขาจะชอบพี่จีนนะครับ
หน้าลงน่ารักบ้านมึงดิ แล้วนี่หาหอใหม่ยัง เตรียมเก็บของแล้วก็ย้ายออกไปได้แล้ว
ไปสิบรีบไปเก็บของใช้รีบไปมันคงไม่อยากให้มึงอยู่รบกวนมันจริงๆนั่นแหละ
พูดมากอีกแล้วนะพี่
จู่ๆมึงหยิบอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย
นานๆเจอกันทีเอาชนชน
นี่อย่าบอกนะเว้ยว่ามึงเป็น
เกย์เหรอ หมายเลข18มาได้ไงเนี่ย
คุณจีนอย่าซนครับ
แฟนให้มาเหรอ
นี่คุณจีนอยู่กับผมมาเป็นเดือนขนาดเนี้ยยังไม่รู้อีกเหรอ
ก็ต้องมีอยู่แล้วป่ะก็มึงหล่อ กูรู้นะมึงอ่อยกูอะ
รู้ไหมเวลาที่เธอมองมาทุกครั้งเวลาที่เราใกล้กัน รู้ไหมเธอมีคนเก็บไปฝัน รู้ไหมทุกคำที่เธอเคยบอกทุกคำเขาจำมันได้ตลอดรู้ไหม